ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีหลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์มา ถาม ของเซียนขาดปัดนะครับ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่หกห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดพี่น้อง นะครับงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับห้าพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับห้าพี่น้อง หนึ่งกับห้ามานำกันทั้งสองตัวนะพี่น้องเนาะห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับจับคู่ก็มีหนึ่งห้าอยู่พี่น้อง แต่ว่าเลขออกห้าหนึ่ง เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูด สี่กับเจ็ดนะพี่น้อง ครับสี่กับเจ็ดเน้นทอกันนะพี่น้องเด้อ ตอนงวดนี้ก็สิมีอยู่ประมาณหกคู่เด้อพี่น้อง หกคู่หกหางนะครับ สี่หก สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ หกศูนย์ แปดสาม เก้าสาม หกคู่พี่น้อง หกชุดหกหาง ครับมีเน้นนะพี่น้องเนาะ เน้นที่ สี่เจ็ด สี่เจ็ดกับแปดสามพี่น้อง ครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาหนึ่งห้า ครับเลขออกห้าหนึ่งเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเราก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับโดยเฉพาะตัวที่บ่เน้นนะพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาก็ตัวเน้นบ่เข้า นะครับ นะครับมันมาเขียนเขียนไว้ให้พ่อแต้มนะครับ วิ่งสี่กับเจ็ด สี่หกสี่เจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดสามเก้าสามนี่พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยให้แตกปังๆอีกเด้องวดนี้เซียนขาดปัด ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนขาดปัด ครับบนล่างวิ่งลูดสี่กับเจ็ด ครับจับคู่สี่หกสี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดสามเก้าสามเน้นสี่เจ็ดแปดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาที่สำคัญคือพ่อแต้มว่าละพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำมักชอบตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไปพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม